เมื่อเดือนที่แล้วมีนาค่าไฟฉันขึ้น 3,100 บาท พอมาเดือนเมษากลางเดือนเมษาขึ้น 5,600 กว่าบาท ขึ้นทีเดียวไปตั้ง 2,500 แล้วฉันจะเอาอะไรทานคะ
จะเอาอะไรกิน
เอาขึ้นมาจากไหน
จะเอาอะไรกิน
เอาอะไรกินคะ
ของก็แพง
ของก็แพงเอาอะไรกินคะ
ใครจะช่วยฉัน
จะไม่เคยเป็นแบบนี้เลยตั้งเกิดมาค่าไฟเฉพาะเดือนนี้ขึ้นทีเดียวเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้ 2,500 คุณคิดสิ ฉันจะเอาอะไรที่ไหนกิน
ขอบคุณยายน้อยครับที่เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ
เมื่อเดือนที่แล้วมีนา
ใช่
คุณยายแกเดือดเลยนะ
เดือดเลย
รู้สึกเหมือนกัน
3,100 บาท
เนี่ยฮะยายน้อยอายุ 85 แล้วนะ
พอมาเดือนเมษา
คือเราบิลค่าไฟในทุกบ้านขึ้นเกือบเท่าตัวแทบทุกหลังอย่างของยายเหมือนกันจาก 3,000 ตีไปเกือบ
กลางเดือนเมษา ขึ้น 5,600
6,000 นะ
ขึ้นทีเดียวไปตั้ง
เนี่ยฮะมีนาก็คือเดือนที่แล้ว
2,000
ค่ะ
3,100 บาท
อืม
นี่กระโดดขึ้นมาเป็น 5,600 กว่าบาท
เอาอะไรกินคะ
นะฮะคุณยายบอกว่า
ของเขาแพงเอาอะไร
ฉันน่ะป่วยติดเตียงไม่ใช่คนป่วยสิคือเป็นคนแก่ติดเตียง
อ่า
แล้วได้บำนาญเดือนละไม่กี่บาทพอมาเจอค่าไฟขนาดนี้จะเอาเงินไหนกิน นี่ โอ้โหแชร์กันเยอะมาก นะฮะมีคนดูเยอะมากเลยนักข่าวก็เลยไปพบยายน้อยที่บ้านพักอยู่แถวแถวตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เองครับยายน้อยบอกว่าช่วงอากาศร้อนก็ไม่ได้เปิดแอร์ตลอดหรอกอยู่กับลูกสาวแค่2คนก็ใช้ไฟปกติเหมือนกับทุกๆเดือนที่ผ่านมานั่นแหละ เดือนละ 3,000 กว่า 3,000 กว่าแต่เมษาเนี่ยมันขึ้นมา 5,000 กว่าเกือบ 6,000 ตกใจมาก
หรือยังไงแต่นี่ก็ไปดูโอ้ยทำไมเขาเป็นกันทุกบ้าน
นะฮะ ยายน้อยครับยังไงต่อดีอ่ะ
ไม่ใช่บ้านฉันบ้านเดียวฉันก็กลัวเนี่ยเดือนมีนานะฉันเสีย 3,600 พอมากลางเดือนเมษาเนี่ยฉันเสียตั้ง 5,600 แล้วฉันสงสัยว่า ทำไมมันขึ้นเพียงทีเดียวตั้ง 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันเพราะอะไรฉันไม่เข้าใจฉันแก่แล้วแล้วฉันเอาเงินที่ไหนกินเงินเดือนฉันก็นิดเดียว เงินเดือนบำนาญได้ป่ะพันกว่าไหนจะกู้เงินธนาคาร แล้วจะเลี้ยงลูกเลี้ยงแมวลูกก็ตกงานลูกก็ล้มละลายฉันสงสัยว่าค่าไฟทำไมมันสูงเนี่ยเขาจด ผิดปกติหรือยังไงแล้วแต่นี้ก็ไปดูโอ้ยทำไมเขาเป็นกันทุกบ้าน ไม่ใช่บ้านฉันบ้านเดียวฉันก็กลัวฉันร้องเรียนไปรัฐบาลเขาว่า
อยากถามคุณยายเหมือนกันว่า
เมื่อเดือนที่แล้วมีนา
การใช้ไฟเดือนมีนากับเมษาเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า
ค่าไฟฉันขึ้น
แกบอกว่าไม่ต่างกัน
3,100 บาท
มันก็แล้วทำไมมันเพิ่งขึ้นพรวดมา 2,000 กว่าบาท
พอมาเดือนเม
บ้านเราทุกคนไม่ต่างกันหรอก